สวัสดีครับตอนนี้ก็อยู่ช่อง Thanakorn FR75 วันนี้เราก็จะมาเล่นเกม Arena Breakout นะครับทุกคน นี่ครับ Arena Breakout ในตัวแฝง เราไปเริ่มกันเลยครับ นี่ครับมาแล้วครับ ตอนนี้เราก็ใช้ปืน scar ที่มันให้ฟรีมาครับ เราก็จะไปที่ โมเตลก่อนเลย เดือดเดือดเลยนะครับ นี่พูดเดียวกันนะครับ เฮ้ย คนเปล่าไอ้ เฮ้ย เดี๋ยวนะ มันเล็งผมทำไมอ่ะ ไม่น่าใช่มั้ง เฮ้ย เฮ้ย ว่าว่าแล้ว คนครับผม มันหักหลังผม คน เรียบร้อย นี่น่าจะคนอ๋อยังไงครับ ครับผมยิงนะเพราะว่าผมอยู่พวกเดียวกันอันที่มันแบบ มันเกือบยิงผมแล้ว เออแต่มันแบบมันเข้าใจผิดนะ ว่าเราอยู่ในตัวแฝงเราหารับจ้าง จุดนี้ก็จะมี เงินนะครับก็จะมีตังค์มีตังค์อยู่ ก็เก็บเลย เก็บแมกกาซีนทุกรอบครับก่อนจะ เออลืมใส่กระสุน เอาโห ไม่ให้กระสุนมาครับ เดี๋ยวเราไปที่ห้องคอม เช็คตรงนี้ครับ ของยังไม่ค่อยดีมากครับ เฮ้ยมีสายเคเบิลมีไรท์นะครับ มีอะไรเทปกัน ไหนมาตรงลิ้นชักครับว่ามีอะไรบ้าง เหมือนว่าจะมีคนสามสามตัวนะครับ โอ้ พันครับไม่ใช่ โอ้กล้องครับผมแล้วก็ยูเรียเนาะ ไม่เอาดีกว่า เปลืองพื้นที่ มีเยอะแหละ ผมว่าข้างบนน่าจะมีคนนะครับ อู้ห้องนี้มีคนเปิดไปแล้ว โอ้ อู้เจอพอแบงค์ครับ ผมว่าเราไป คอกม้ากันดีกว่า อาจจะมีของดีอยู่มากนะ เรารีบวิ่งไปแล้วครับ หน้า เฮ้ยมีคนครับผม โอ้ยเกือบตายแล้ว โอ้ย ตายครับเพื่อน เฮ้ย ร้อยกว่าครึ่งโอ้โหกระสุนจะหมดแล้วครับ ตอนนี้ มีโอกาสตายสูงมาก โอ้ยเกือบตายครับ ว่าผมโดนหลอยแน่เลยวะ เอา อุ้ยต้องรีบครับต้องรีบรีบ เอาพื้นที่ไม่พอเอาไงดี เอาออกก่อนเที่ยว ตกตอนนี้ใช้ โอเค เอ็ม พี ศูนย์ครับ เปลี่ยนเลยเอ้ย โหแต่กระสุนมันดีครับไอ้แค่ปืนมันดีครับ เฮ้ยไปเปิดไปแล้ว น่าเหลือเชื่อครับ เพราะว่าตัวนี้น่าน่าน่าจะมีกระสุนโมชินอยู่ครับ หรือไม่มี เอาให้ดีครับ โอ้ย โมชินนี่ก็ดีอยู่นะครับ เนี่ยอุ้ยสโคปดี ว่าผมเอาสโคปโมชิน ไว้ดีกว่า แต่ก็เสียดายเหมือนกันนะ เราไปกับ เอ็ม พี สี่สิบ ไปข้อมาเดี๋ยวเราจะไปถอนกำลังครับ ตรงนี้ครับ นี่น่าจะไม่ใช่คน อุ้ยกระสุนหมด เอาได้ไง ระยะใกล้ เอ็ม พี สี่สิบดีกว่าไป นี่น่าจะไม่ใช่คนครับบอท ถ้าเป็นคนนี่เราตายนานแล้วครับทุกคน ให้ผมเดานะเซฟน่าจะถูกเปิดแล้ว เพราะตรงคอกม้าชั้นบนเนี่ยมันก็จะมีเซฟอยู่นะครับ ว่ามีคนดักแน่เลยครับถ้ามันยังไม่ถูกเปิด โอ้ย ต้องเช็คก่อนนะครับ นี่ไม่ใช่โหมดล็อกละอ๋อถูกเปิดไปแล้วครับ ต้องเช็คตัวนี้ครับเนี่ย โอ้มันเอาไปหมดครับ ตรงนี้ครับที่เขาจะดักได้ นี่ครับทุกคนเนี่ยนะนี่ครับ เขาจะดักตรงนี้เลยครับ เนี่ยครับจุดดัก ที่ควรระวังนะครับ อ่าแล้วตรงนี้ก็มีโอกาสมีกุญแจเยอะ เราเช็คก่อนเฮ้ย ลูกโดดกิฟลี่นะครับ แต่ตอนนี้เราไม่เอาลูกซองมาแต่ในคลังเราเนี่ยมีลูกซองเยอะมาก ก็มาเช็คตรงนี้ครับก็จะมีกล่องโอ้ถูกเปิดไปแล้ว มินิสิบสี่ครับ เราไม่มีนะเราไม่เอาไปดีกว่า นะครับทะเลสาบเทียมนะครับใกล้ๆเลย ดีเลยครับแต่ว่ามันน่าจะปิดก่อนอ่ะเออ เราก็ถอนกันแล้วนะครับ เราได้ของมาแบบพอใจละ เพราะว่ามันไม่น่ามีของอะไรอีก ตอนนี้มันแบบไม่ใช่ล็อกดาวน์เนาะ ถ้าล็อกดาวน์เนี่ยคนจะโหดด้วย แล้วก็เจอคน ของก็จะดีตามด้วยครับ แต่มันต้องเอาของมาไป โอเคครับ เรารอดแล้วครับ โอเคครับ ถอนกำลัง เรียบร้อย มูลค่าทรัพย์สินก็ สี่หมื่นห้า นะครับ การกำจัดหก รายละเอียดนะครับ ผมต้องเก็บกู้นะครับ แต่ดู อ่ะ เดี๋ยวผมจะให้มาดูคลัง คลังผมเยอะมาก ดูเลยครับ มีปืนเยอะมาก เดี๋ยวผมจะให้ดูนะครับ มาเดี๋ยวผมจะเลื่อนให้ดูเลย นี่คือคลังผมนะครับเพื่อนๆ ผมก็เล่นมาสักพักแล้วแหละ อืม โอเคครับทุกคน ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามนะครับ